ตอนนี้นะคะนอกจากปัญหาแรงงานพม่าที่มีในไทยออกมาเรียกร้องต่างๆแล้วยังมีปัญหาอื่นๆอีกนะคะโดยล่าสุดค่ะที่หน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชก็ได้ออกปฏิบัติการในอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพราะว่าได้รับรายงานว่ามีกลุ่มบุคคลแอบนำเข้าสินค้าเกษตรประเภทยางพาราจากประเทศพม่าเข้ามายังประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติหรือช่องชีในตำบลพื้นที่ชัยเกษมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีการสะกดรอยตามรถยนต์คันหนึ่งค่ะไปจนถึงร้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางสะพานแล้วก็มีการขนยางพาราลงจากรถหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปทำการตรวจสอบพบยางพาราดิบจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมสรุปนะก็เลยมีการว่าจ้างจากเจ้าของร้านนี่แหละให้ขนยางพาราจากประเทศเพื่อนบ้านมาส่งที่ร้านแล้วก็ได้ค่าจ้างกิโลกรัมละสองบาทค่ะซึ่งทำมานานมากกว่าหนึ่งปีแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะเรียกว่าเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลอย่างมากเลยเกี่ยวกับการที่แรงงานพม่าเนี่ยมาเรียกร้องต่างๆเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเมืองไทยเราเนี่ยให้สิทธิ์ต่างด้าวมากจนเกินไปแล้วยกตัวอย่างเห็นกับตาเลยที่เชียงใหม่เนี่ยมาทำมาหากินเรียกว่าเก่งกว่าคนไทยด้วยซ้ำเวลาจะจ้างอะไรเนี่ยก็ต้องคือแบบเหมาทั้งครอบครัวเลยนะให้มาอยู่บ้านพอมีลูกก็คลอดลูกที่เมืองไทยพอลูกอายุถึงยี่สิบก็สามารถซื้อที่ดินได้หลังจากนั้นก็ช่วยกันทำมาค้าขายแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าของร้านตอนนี้มีร้านขายข้าวสารในเชียงใหม่ซื้อรถได้แล้วมีร้านเป็นของตัวเองด้วยคนในพื้นที่เนี่ยบางคนก็รับหน้าเป็นเจ้าของให้ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดมีการเรียกร้องมากเนี่ยคนไทยก็ต้องอย่าลืมตัวส่งเขากลับไปเลยการช่วยเหลือที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาควรจะมีการพิจารณาใหม่ได้แล้วการที่ประเทศไทยช่วยเหลือด้วยความสงสารไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวหรือว่าเขมรถ้าเกิดมาอยู่เมืองไทยแล้วเรียกร้องอะไรเยอะแยะแนะนำกลับประเทศไปเถอะเมืองไทยไม่ยินดีต้อนรับหรอกและอีกอย่างแรงงานที่ไม่ดีเลิกจ้างแล้วก็ส่งกลับประเทศไปเลยคนประเทศไหนที่มาขายแรงงานในไทยแล้วก็มาด่าว่าประเทศไทยด่าว่าคนไทยตำหนิการเรียนหนังสือไทยบอกว่าเรียนแล้วก็ไม่ฉลาดแบบนี้มีเห็นอยู่ในสื่อโซเชียลใครจะเอาไว้รัฐที่เกี่ยวข้องควรจะมีการดำเนินการได้แล้วอย่าปล่อยเป็นเกียร์ว่างแบบนี้บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าตอนนี้เห็นเลยมีคนพม่ามาเปิดร้านขายของชำลงใน Facebook ด้วยนะอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละบอกว่ามีร้านเป็นของตัวเองเลยอยากจะขอบอกว่าให้ภาครัฐของไทยควรจะเร่งกวาดล้างแรงงานต่างด้าวให้ออกไปจากไทยโดยด่วนตอนนี้แรงงานต่างด้าวเนี่ยแพร่กระจายไปทุกหัวเมืองแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นพม่ามีขายของอยู่ทุกจังหวัดแล้วครับแย่งงานคนไทยไปหมดแล้วทำไมถึงไม่มีใครทำอะไรได้เลยบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าช่วยส่งกลับไปเลยค่ะอย่างน้อยสักสามล้านคนไปอย่างน้อยสถานการณ์ไทยเศรษฐกิจไทยเราตอนนี้ก็ไม่ได้ต้องการแรงงานต่างด้าวอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้วหลายโรงงานหลายบริษัทนั้นปิดตัวลง คนไทยบางคนเนี่ยยังตกงานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามให้ต่างด้าวมาแย่งอาชีพเมืองไทย ส่งเขากลับไปเลย และที่สำคัญทุกๆวันนี้ เทคโนโลยีต่างๆ ก็ใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยมากมาย แรงงานคนก็มีความจำเป็นน้อยลงทุกที ยิ่งแรงงานต่างด้าวที่มาอยู่ไทย ทำตัวเหิมเกริม แบบนี้จะต้องไล่ส่งเลยค่ะ ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรู้มาก และมาทักท้วงสิ่งต่างๆ ที่ไม่ใช่สิทธิ์ของตัวเองเลยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอยากจะถามจริงๆ ว่าให้แรงงานต่างด้าวมาทำงานในไทย ในระบุว่าให้ใช้แรงงานเท่านั้น แต่ทำไมตอนนี้ตามตลาดนัดมาดูเถอะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นคนต่างด้าวทั้งนั้น อยากจะทราบจริงๆว่าเจ้าหน้าที่รัฐเคยเข้ามาตรวจสอบกันบ้างไหมหรือว่าสวยช่วยได้จริงๆ อยากให้ประเทศไทยเนี่ยน่าอยู่ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกมาดูเถอะที่พัทยาเอ่ย บางละมุงเอ่ย หนองปรือเอ่ย มีขายกันทั้งในและก็นอกตลาด มีคนพม่า คนเขมร เจ้าหน้าที่ก็ทำเป็นมองไม่เห็น บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าสำหรับต่างด้าวที่มาอยู่ประเทศไทย แต่ว่าอยากได้สิ่งต่างๆเหมือนกับเมืองไทย อยากได้สิทธิ์เท่าเทียมคนไทย ถ้าเกิดเรียกร้องเยอะ แนะนำให้กลับไปทำมาหากินที่บ้านตัวเองเถอะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูแล้วอาจจะเสรีเกินไปแล้วค่ะ ตอนนี้มาดูสิที่จังหวัดเชียงใหม่ แถวแถวไนท์บาซ่า แถวคำเที่ยงเนี่ย ทำไมถึงปล่อยปละเลยขนาดนี้ และที่สำคัญในการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำจริงๆแล้วสงวนเอาไว้ให้สำหรับคนไทย แต่นี่กลายเป็นแรงงานขั้นต่ำที่ต่างด้าวเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย เขาก็เรียกร้องให้มีรายได้เท่าๆกับคนไทยแล้วนะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าใครให้ที่พักพิงพม่าที่มาเรียกร้องสิทธิ์เดี๋ยวจะต้องเดือดร้อนแน่ๆ พวกโรงน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นท่าเรือหรือว่าอะไร ไม่มีสิทธิ์ให้คนต่างด้าวพวกนี้มาทำแบบนี้ในเมืองไทยอย่างเด็ดขาดบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยน่าจะมีการออกกฎหมายไว้เลย ถ้าเกิดนายจ้างคนไหนปล่อยปละละเลย ให้ลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว หรือเรียกร้องในสิ่งที่ผิดกฎหมาย นายจ้างก็ต้องมีความผิด รวมถึงจะต้องมีการรับผิดชอบต่อการกระทำของลูกจ้าง ซึ่งความผิดเฉพาะคนที่เป็นชาวต่างด้าวก็ต้องคิดไปว่าแต่ละคนเนี่ยมีความผิดอย่างไรบ้าง ส่วนคนที่เป็นหัวโจกที่สำคัญเลยก็จะต้องแบ็คลิสต์แล้วก็ไม่ให้เข้ามาในเมืองไทยอีกบางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าขอบอกเลยที่แถวแถวคลองถมเนี่ยมาดูเถอะที่บ้านหม้อ มีต่างด้าวล้วนๆ อาชีพสงวนคนไทยทั้งนั้น เงินมาตาบอดเลยหรือเปล่าครับ อยากให้กวาดล้างจริงจังให้หมดสักทีบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคิดใหม่ทำใหม่พูดใหม่เถอะชาวพม่า ความสุขสงบจะเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย ขอให้รู้ฐานะตัวเองว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนและทำตัวอย่างไร คนไทยก็ยังพอให้อภัยได้ แต่ถ้าเกิดยังคงรั้นอยู่ร่วมกันไม่ได้ไปเรียกร้องให้ไปเรียกร้องที่ประเทศตัวเอง และไม่มีสิทธิ์จะมาตำหนิประเทศไทยที่ทำตามข้อเรียกร้องของตัวเองไม่ได้เช่นกัน เพราะคนไทยก็ไม่ให้สิทธิ์หรอก คนไทยจะมีสิทธิ์สงวนเฉพาะคนไทยเท่านั้น บางคอมเมนต์ก็มองนะคะ บอกว่าอยากให้รัฐมนตรีแรงงานเนี่ยอยากให้ศึกษางานกับประเทศเกาหลีบ้าง ทุกวันนี้บางบริษัทจ้างแรงงานต่างด้าวสูงกว่าคนไทยซะอีก ทำให้คนไทยเนี่ยดูเหมือนกับว่าด้อยค่าไปเลย รัฐไทยก็นิ่งเฉย ภาคเอกชนไทยควรจะมีการร่วมมือกัน เลิกจ้าง แล้วก็จัดการแรงงานข้ามชาติ แต่ว่าก็คงจะยาก เพราะว่าแรงงานในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มีพอหรือเปล่าก็ไม่รู้บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าขอวิเคราะห์เลยถ้าเกิดจะมีการจัดการให้เด็ดขาด ขั้นแรกก็คือส่งแรงงานต่างด้าวเนี่ยกลับประเทศไปก่อน จัดระเบียบใหม่ ห้ามพวกที่เคยเรียกร้อง แล้วก็มาจับกลุ่มทำตัวเป็นใหญ่ ทั้งๆที่มาทำงานในเมืองไทย จะรับเฉพาะกลุ่มที่ตั้งใจมาทำงานโดยตรงเท่านั้น การที่อยากจะมีสิทธิ์เท่าเทียมคนไทยเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อย่าฝันเลย คนไทยก็ไม่ควรจะใจดีมากเกินไปมาทำเป็นขอทุกอย่างอยากมีสิทธิ์แบบคนไทย แต่ทำไมไม่มาขอเกณฑ์ทหารเหมือนคนไทยบ้าง ไม่เห็นจะมีการมาเรียกร้องเลยว่าขอเสียภาษีเหมือนคนไทย พวกต่างด้าวเนี่ยเอาแต่ได้จังเลย ถ้าเกิดมาอยู่เมืองไทยแล้ววุ่นวายแบบนี้ ส่งกลับประเทศไปเถอะครับ อย่าให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆเลย ภาษีของคนไทยทั้งนั้น ยิ่งอยู่เกินสิบปี รัฐยังจะมีการทำอะไรอีกหรือเปล่า มาดูเถอะที่ตลาดคลองเตยเนี่ยมีแต่พม่าเต็มไปหมดเลย เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นดำเนินการสักอย่าง และอยากจะบอกว่าคนที่มาเรียกร้องสิทธิ์ที่เป็นพวกแรงงานต่างด้าวเนี่ย ตัดสิทธิ์ไปเลย เคยได้สิทธิ์อะไรก็ไม่ต้องให้แล้ว ภาษีก็ไม่เสียและยังจะมาอยากได้เงินชราภาพ เชิญกลับประเทศตัวเองไปเลยดีกว่าบางคอมเมนต์ค่ะก็มองว่ามาดูเถอะในกรุงเทพมหานครเนี่ย เดินไปไหนมาไหนทุกมุมนะ มีแต่พม่าทั้งนั้น ไม่ได้แค่แรงงานต่างด้าวอย่างเดียว มาเป็นเจ้าของร้านขายของเนี่ยเพียบเลย พม่าแทบจะครองไทยหมดแล้วนะ แบบนี้ถ้าเกิดมีพวกมาเรียกร้องสิทธิ์ ควรจะให้เขากลับบ้านไปเลย บ้านเกิดเมืองนอนเขาก็มีไม่ได้สัญชาติไทยซะหน่อย เมืองไทยเราควรจะเข้มงวดนะ เหมือนกับต่างชาติลองไปดูที่อังกฤษแล้วก็เกาหลีที่มีการจัดการแรงงานต่างด้าว เจ้าหน้าที่ไทยต้องจัดการให้เด็ดขาดเป็นคนพม่าต้องไปเรียกร้องที่ประเทศของตัวเอง ไปเรียกร้องกับรัฐบาลของมินอ่องหล่ายนู่น